พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ปลูกนาของผมเองเนอะครับ เอาคุณปู่อายุเจ็ดปีมาออกงานครับ นี่พ่อก็อยู่ปุ้นนะครับผมหลังจะ แจ้มกันปลูกครับวันนี้หลุมสองกันครับเดี๋ยวก็แล้วแล้วครับ หลุมสองกันเลยครับ ผมปลูกข้าวดอกขาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมปลูกทุกปีครับต้นเดือนกันยาเนี่ยนะครับ บางคนบอกว่า มันบดีก็ครับผมปลูกทุกปีครับ เดี๋ยวถ้าจะได้ ออกเม็ดออกรวงมาแล้วนะครับผมจะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้พอนะครับ ตระกูลข้าวดอนี่เหมาะสมที่จะปลูกกลางเดือนสิงหาถึงต้นเดือนกันยาได้ครับ แก้ปัญหานาน้ำมาที่หลังโมนะครับ ตระกูลข้าวดอครับ ข้าวดอก็มีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ของผมนี่เป็นข้าวดอขาวเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหลืองอุบลก็เป็นข้าวเหนียวข้าวดอเหมือนกันนะครับ ข้าวแม่โจ้สองก็เป็นข้าวเหนียวข้าวดอเหมือนกันนะครับ ข้าว เจ้ากขอสิบห้าก็เป็นข้าวดอครับแต่ว่าผมก็ไปปลูกให้ลูกก้านะครับวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ปลูกข้าวเจ้ากขอสิบห้าครับนั่นวันปลูกข้าวโพดไปแล้วโดนฝนตกใส่สิบวันรวดครับเสียไปเลยครับ ไถปันไม้กับปลูกตะวันนะครับกขอสิบห้าเจ้าของน้ำบอกว่าจะ เหลือมาแล้วจะดูดขายเลยนะครับ แล้วก็ผมนี่เป็นข้าวดอขาวครับ ปลูกวันนี้วันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขอกล้าพันธุ์งามๆครับ แกหนาให้ลูก้าหลายๆนะครับข้าวดอกขาวนี่ครับ เพราะว่าเป็นข้าวที่ มีผมมีพันธุ์ผมมีเชื่ออยู่แล้วครับมีไม่ได้พันธุ์อยู่แล้วครับ ครับมีคนมาแอลพอครับ นี่กันนี่ก็ออกมาปีแล้วครับปีแล้วครับจ้างสองร้อยกว่าไรครับทำกันเดียวบัดตันครับ ซื้อมาแหม แหมกันหนึ่งครับ นะครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวสักคำก็เสร็จแล้วครับ ว่านาใกล้บ้านนี่ครับปลูกแต่เจ้ามาแล้วครับ ปลูกข้าวดอกขาวนี่ครับพ่อแม่พี่น้องที่ต้องการเชื่อพันธุ์ข้าวดอกขาวนะครับ ก็มาซื้อที่บ้านผมได้เนอะครับ นาได้ข้าวนักครับผมปลูกทุกปีครับนี่ผมก็ปลูกไว้กินนะครับ ถ้าปุ่นเป็นข้าวกอของหกนะครับ จะปลูกไว้ขายครับข้าวดอกขาวนี่ปลูกไว้กินครับ ได้ข้าวนักครับ แก้ปัญหานาดอนได้แก้ปัญหา พ่อแม่พี่น้องที่มีนาน้อยนะครับปลูกข้าวไว้กินข้าวดอกขาวนี่เหมาะสมที่สุดครับ นกบ่รบกวนบางทีก็ห้องว่าข้าวดอหลบนกนะครับเพราะว่าใบของเปื่อนจะปก ปกปกรวงไว้ครับ ห้องก็ว่าข้าวดอหลบนกห้องก็ข้าวดอขาวครับ แล้วแต่จะห้องแล้วแต่จะ อู้กันไปนะครับนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนนะครับ ประกาศคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ